พี่น้องครับผมกำลังบันทึกเทป อีกเทปหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เบิ่งความมึนของหลานสาวนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้นะครับนั่นคือน้องฝนนะครับมันขึ้นไปหาอย่างบู
หาลังนก
เฮ้
หาลังนก
น้ำนกตายอยู่กกม่วงนี่มันมีดอก
นี่
ลงมางูเขียวขาบคล้องด้วยนะ
โอ้ยไม่อยากดอกงูนะ มันได้ลังนก
ครับ นี่ครับความขี้ดื้อของเพิ่นครับพี่น้องครับ
โอ้มีแม่มดส้มหางหน่อยกว่านี้ ลองพี่บ้างเนาะ เอาดึกให้ลุง
อยากได้ลังนกไปขึ้นยังไปเซเว่นตัวลังนกอยู่เซเว่น้
โอ
โอ้ยลังนก
หนักเถอะเนาะบัดที่นี่
ลังนกอันนี้บ่ต้องซื้อเสียเงินเนาะเห็นแล้วเด้
อยากได้ลังนก
เออ
ขึ้นอย่างต้นไม้
มีปัญญาขึ้นคือเขาบ่
เพิ่นว่าน้องดาวเพิ่นบอกว่าอยากได้ลังนกขึ้นยังกกไม้แปลวอยู่เซเว่นพุ่น
แหม เวียนมันคือฟังเหรอ
อันนี้คือมุกของเพิ่นนะครับพี่น้องครับมุก
เนี่ยขึ้นมาขึ้นมา
อ่าแจ็คโดนโดนแจ็คที่หนึ่งครับ
แหม่
เดี๋ยวนี้สดชื่นหลายเพราะว่า
เป็นเพราะคุณมือได้
ถ้าจีตอนอยู่กับแอดดี้มันบ่ใครสดชื่นปานไหนครับพี่น้อง เพราะแต่บ่มีแอดดี้แท้เพิ่นสดชื่น
คือพอบ่ต้องมีถังบา
อืมบ่ต้องมีคนมากวนใจบ่ เห็นบ่
มือกับไว้ไว้นะคนทาง
เฮ้
มือไวขนาด
มือไว้
อืม
ถึงหัวเขามือไว้
น้อยเนาะเผลอบ่ได้
แบบไรก็
เผลอแล้วมือมา
<laughs> ปล่อยฟังนะปล่อยอาจารย์ฟังนะเอาเป็นไรก็มือไว้
มือไว
อืม
มือไวคือหน้า
<laughs>
เห็นหน้าแบบใดมือแบบนั้น
เอา
เอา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 
มันหักไหมนะลุง
ครับพี่น้อง ผม สิส่ง คลิปนี้ครับ เข้าไปอยู่ในช่องของสายยันวันรุ่งนะครับเพราะว่า ผมบ่บ่เป็นหยังดอกผมอยากมันตกคันนี้ ผมตัดต่อว่าเป็น นะครับ
ไปซ่อมปลาไป
อ่า
ลงไปซ่อม
โอ้ยตายกูตกใจ <laughs> ไปสอนสอนสอนนี่นี่คือถ้าจะสอนเดี๋ยวจะไปหวีมาให้นี่คือมีทุกอย่าง
เอามาเอามา
บอกว่าแมงกี่เตา
ไปมา
เออ
มีทุกอย่างได้แต่ขอแค่อย่ามีงูกับพ่อ
มันบ่มีบ่มีบ่มี
บ่ยากแล้วงู
เดี๋ยวสิไปหวีให้ อ่า
งูกับปีน
สิสอนบ่ล่ะ
มันได้แค่เฮาเฮา
ซ่อนอยู่
สอน พันเอาชุดเนี้ยสอน
น้องบัวมีผ้าถุงเด็ก
เออเออมันมีดอกผ้าถุงเลยเอาชุดนี้ละ
ลงลง
เอาโอเคใครจะใครจะอันนั่นบ้าง ใครจะสอนวะ
Yes
ฝน นั่นนี่มาสอนนี่คือมันจะมีแมงกีเตามีป่ามีอย่างมดเลยพวกปลาหมัดพวกนั้น
เอามาเอามา ไปเอามากา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะไปเอานั่นมา
สิบนาทีนะ
เอาหวีมาให้เออเออ โอเค
หายใจหายใจหายใจ
อืม
ติดตามช่องของลุงต่อไปทั้งสองช่อง ของลุงแล้วก็กับหลานเคยเนาะ
เทปชุดนี้ครับพี่น้อง เทปเออเทปไอไอเทปนี้ครับอาจจะอยู่ในช่องของสายันครับเพราะว่าผมว่าเอาไว้ดอก ผม ย่านคนว่าหลานสาวว่าขี่ดื้อแท้นะ เดี๋ยววันที่ผมจะให้เพื่อนสอนกับอ่าน้องดาวนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปเอาหวิงมาให้ เตรียมไปเลยเดี๋ยวสิไปเอาถังมาพร้อมเอาถังมาใส่พร้อม มี
จ้าลูกขอโทษนะ
บ่เป็นหยังดอกพ้นปวกว่าเป็นหยังอืม ครับนี่คือ อืม โอเคนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเอาพี่น้องไปสักนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมสิไปเอาหวิงไม้เพิ่นอยู่บ้านกันครับให้เพิ่นสอนนะครับ สอนไปสู้ผัวเพิ่นกินนะครับ อันนี้กะห้า มีผู้บ่าวมามักกะพ่อได้ไปสู้ผู้บ่าวเพิ่นกินนะครับ
ลุงคิดจู้หลานน้องมันบ่มีอย่างหรอก
บ่มีจังไหนสาหนองบ่ทันได้สร้างโอ้หนองบ่ทันได้สร้างบ่ทันได้สาแหม มันก็มาหนีตัวเมื่อบ่เห็นมันบ่อนบ่พุ่นน่ะ
เด้
เออ
โอ้ยหายใจแฟวมาชนะ
เออ เดี๋ยวไปมาให้ โอเค
หายใจแฟวมา
ตอนตอนเมมานอยู่เนี่ยน่าจะพาลูกไปเบิ่งลิงค่ะ เยอะมาก
<laughs>
ไม่ออกกำลังกาย
เบิ่งเอาครับพี่น้องบักลาเม่นะครับ ว่าได้ย่านไผทั้งสิ้น ลาเม่เข้าบ้าน ลาเม่ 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 เข้ามาเนี่ย ลาเม่ เกิดลงไปนาน เป็นสั้น บักบึ้นไงบักสกปรก รอให้แต่เขาพิดกัน ลาเม่มามาแล้วแล้วแล้วเขาจะกัดคอมึงเด่น ฟังคุณครับ บักลาเม่หัวหน้า ฟังนี่ ขึ้นไปแล้ว หมาวัดครับว่าหามันกำลังสิ หาเรื่องกันนะครับ บักนี่บักตัวแลนออกก้อนนั้น บ่ถือกับบักเฟโตครับบักสีหมองว่าหันครับ ฟังนี่นะครับ อิชิตี้ ฟังคุณ บ่ฮู้ว่า หมาผู้ใด นะครับ ต้องมีเรื่องมีเล่าแท้ๆครับพี่น้อง พี่น้องครับขณะนี้หมาวัดออกมาแล้วครับ ส่วนหมาหลงบักเลี้ยงผา กลับไปจอแจกับเขาอยู่ บักยุแย่งแต่แข้งดัวครับคือบักนี่นะครับ บักลาเมนี่นะครับ ลาเมนี่ลาเม บักนี่ยุให้เขาพิดกันนะครับ ลาเม ลาเม บักเฟโตมันได้ยินเสียงบักลาเมเฮา อยู่หน้าประตูนะครับ ลุกปางงางขึ้นนะครับ นอนนอน ตัวนอน โอ้หมอนี่ไหม ลาเม ห่วย ยอมคนเรามาปานแกะเถอะมึง ไปล่อให้ หมาวัด ครับหมาบ้าน เฮากันกัดกันแล้วของกับแลนมาหลีเนาะ เอ้ย กูละเงิดมึงไหล ครับพี่น้องครับ มันไป ล่อหมาวัดครับแลนออกมาจากประตูวัดนะครับ แล้ว เขากระไลมัน จากนั้นมันก็เข้าไปล่อหมาบ้าน ฟังทางหนึ่งอีกครับออกมาประจันบานกัน เพราะถ้าเขากัดกันมันก็แลนเข้ามาในเฮี้ยนครับ มันบ่กล้าสู้ดอกพี่น้องนะครับ เพราะว่า ลูกพี่มันครับ ขังอยู่
แม่นเก็บทางทางทาง
ครับผมสิเฮ็ดอยู่ครับ
อ่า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 
ทางเก็บออก
ให้ผมมีเวลาก่อนผมบ่ทันได้ซื้อ
อ่า
โอ้จะว่างๆเก็บ
นาฬิกาใส่เลยมีเวลา
อู้ยใจเหี้ยตอนนี้ละ
ผมสิเฮ็ดอยู่ครับเนี่ยผมบ่ทันมีเวลาครับเนี่ยซุมนี้ผมสิเก็บให้เบิดแหละผมสิย่างแต่อ้อยนี่แหละครับ
อ่าอ่า อ่า อ่า
อ้อยนี่คือว่ามันเป็นอ้อยบริษัทครับ บ่แม่นอ้อยขายเป็นตันครับ
เตาจะซื้อมาให้เตาน่ะ
เต่ามีครับมีแต่ขายเก๊กาครับอยู่หลังบ้าน อันนี้ผมเลยเอานี่สำรองซื้อครับ
พ่อแม่นเตา นั่นเตาหนึ่งเขาน่ะ
อืมอืม
ครับ
ตัวยงเดี๋ยวไปเอาน้ำเลยไปเอาอ่ะ
ซื้อมาให้
สวัสดีก่อนนะสวัสดี
เขาสามสี เขาไส้เบอรี่ ง่าดำง่าขาว